เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไป
เดี๋ยวไปไปข้ามสะพานไปละ
มันเร็ว คันนี้มันเร็วนะช้าตรงไหน
เอาเอาเอาลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
เอ้าเอ้า
เฮ้ยเบรกไม่ได้ เบรกไม่อยู่
เฮ้ย
เรียบร้อยเอามาทำไมเนี่ย
<laughs> ตกน้ำตกน้
มันเบรกไม่ได้อ่ะ
GaoGame Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก add ไลน์ซะ
เออวันนี้ผมอยู่ตอนแรกผมอยู่ยี่สิบดาวพี่ผมร่วงผมผมแพ้สิบตาพี่
อืม
ติดเลยไหม
เรียบร้อยจุกดีคะแนนอ่ะ
เฮ้ย พี่โอมนี่ไปอันดับไหนเลยอ่ะ
ตอนแรกโอมันอยู่แกล่งสามเมื่อตอนแรกอ่ะไอ้บูโต้อ่ะ
ตอนนี้ไปไหนแล้วอ่ะ
ล่วงไปล่วงไปดาวอังคารแล้ว
เรียบร้อย
แบบติดยังติดอยู่ในสารระบบไหม
ลง
ไม่ติดแล้ว
โอ้น่าสงสาร
คือ โอ้โหมันน่าจะร้องไห้ไอโอมอ่ะ
อือตกไปหนึ่งครั้งละกันละ
ตรงนี้เลยเหรอ
ไปพี่ตรงเนี้ยไม่มีคนลง
เอ้ย
อย่างน้อยจนผมก็อันดับที่ยี่สิบแปดของประเทศ
บัฟโฟ
ผมหมดโอกาสติด
อ้าว
ไอ
ไอ้สองคนไปอยู่ตรงไหนน่ะ
เซนโดแก่งหนึ่งแล้วมั้ง เฮ้ยส่งหน่อยจินหน้างู
โอเมก้ารน
เดี๋ยวผมตามไปพี่เคเดี๋ยวผมตามไป
เดี๋ยวไม่ส่งให้บ้างเลย
โอ้
อ้าว
เฮ้ยเน็ตปิงเน็ตเจ็ดร้อย
<laughs>
บ้าบ้านะ
เจ็ดร้อยแยกไปเลยเนี่ยผมปิงอ่ะ แยกไปเลยแยกไปเลย
ไปแล้วไม่
โอเคเลิกเล่นดิ
ไปแล้ว
เก็บปิงห้าสิบแล้ว
ไป แล้ว โอเมก้ารนไปแล้ว
โอเมก้าโลโอเมก้าโล
แถวนี้ไม่มีคนลงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ส่งให้จินหรอกนะอืม
อุ้ยมีคนมายิงกันแล้วมีคนยิงกันแล้ว
เอา
อืม double cut How to ลูกเขาว่า
เอา
เออ ลูกเขาว่าเหนื่อยใจกับเพื่อน
โอ้ยยิงกันเร็วจังเลยยิงกัน
ก็ไม่ต้อง
เครู้ป่ะตอนตอนผมไปเอาของอะต้มผมมันโคตรเยอะเลย
เร็วจังเลย
อย่าเพิ่งรีบตายนะอย่าเพิ่งรีบตายนะ
พี่คนโคตรเยอะเลย
ยังไม่มีปืนเลยอย่าเพิ่งรีบตายนะ
เฮ้ยไอ้จินส่งมา เรียบร้อยจินโง่
ไปเพื่อก่อนใจ
จิน
อย่าว่านอนกินดีอย่าว่านอน
เอออย่าว่าจินดิ
โอเค หกแต้ม
จินตัวโปก
ไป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 
อย่าว่านอนกิน
น้องคือจินนะ
โอเคเจอกระเป๋าหนึ่งครับผม
อะไรวะเบิร์กหวานใจสองอัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขอเพิ่มวัตอันหนึ่งขอเพิ่มวัตอันหนึ่ง
เออ
มาอยู่ในบ้านเนี้ยมาเอาดิ
Marking target location.
มากันละ
สี่ร้อยเมตร
แต่โอเมก้าโลนโอเมก้าโลน็
ใจเย น
โอ้ตรงตรงภูเขาถังเหล้านี่คือใส่กันยับเลย
เจอแล้วผมเจอแล้ว
โอ้โหไม่มีปืนเลยว่ะ
เอ้ยโดนตบไปหนึ่งที
รถ รถรถ
เฮ้ยตรงนี้มีกระเป๋านะตรงนี้มีกระเป๋า
หน้าสั้นหลังยาวไปดิ สวย
โอเคอยู่
เอ็มโฟ เอ็มโฟแล้ว
อ๋อ
ส่งมา <laughs> เหนื่อยใจกับจิตจริงๆ
โนโยนแบกสลัมดังพี่หน่อยดิ
ฮะ
แบกสลัมดังพี่หน่อย
เออรอว่างก่อนแล้วกัน
เฮ้ยพี่นุ้ยโอนแบบของหน่อยสร้างให้เขาใหม่มาเลย
เออสายเขาใหม่มาเลย
ไม่เอา ขี้เกียจเล่นอ่ะเจอแต่แบบหนักๆก็ไม่ไหว
อืมเจอเจอแบบพวกนักแข่งอะนะ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้
ไม่ไม่หนักๆไปถึงแบบเพื่อนหนักอ่ะ
อื
ก็คือก็คือหลอนเกมมันแหละ
ม
ใช่
เออเจอแต่เพื่อนหลอนแต่แต่แต่พอเจอนักแข่งสู้ได้นะแต่เพื่อนไม่หลอน
เกหนาหรือกะตบ
เจอนักแข่งก็พอไหวอะแต่เจอเจอคนที่แบบว่าโยนโยนไม่ไหวเลย
อุ้ยของจริง
เข้าวงไหมเข้าวงดีกว่าวะ
ไปแล้วโอเมก้าโล
เออขอเพิ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
แถวนี้ไม่มีคนนะเราลงขอบวงเลย
ไปเจ้า
ใจเย็นใจเย็นจิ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 น
ถือว่าเซฟ
ส่งบ้างก็ดีนะเพื่อน
Marking target location.
เฮ้ยโนโยนรอพี่ด้วย
เออ
ได้ได้ได้เดี๋ยวไป ตามผมมาเลยเดี๋ยวผมไปรับผม
เอ้ย
มาพี่
อ่ะแกไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่หวั่นใจอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
พี่ไม่
อ๋อนั่นไงเจอละ
เออไปเอาเบิร์กก่อน
เออลงเฉย
อุ้ยไปกัน
พี่พี่จะมุก
ไปรับ
แล้วเหรอ
ไม่เดี๋ยวไปรับพี่เครออยู่นั่นแหละฟาร์มไปเถอะ
ใจเย็นจิน
แก๊ปมันยิงมาจากไหนแก๊ป
เดี๋ยวเราจะ
ไม่รู้
ยังไม่ลงเอ้ยจิน
เข้าวงก่อน
น่าจะข้างบน
จิน เฮ้ยไม่ลงได้ไงสแต็กไปไหน
อ๋อเจอแล้วผมเจอ
มามามาลงเขามา
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
อือ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงนั้น
ลงเขามา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าผมอะ
โอ้โหแบบโอ้โนโยนไม่รอพี่เลย
รุคาวาโช
ทิศหนึ่งเก้า
พี่พี่เฮ้ยไกล
สวย เออ
โอ้พี่เคไปอยู่ตรงภูเขาถังเหล้าเนี่ย
เฮ้ยลงเขาพี่ พี่เคกับแก๊ปลงเขามา
ตกไม่โดน
โอเค
ตรงเขาคนโคตรเยอะเลยตรง เขาอ่ะ
Get down.
โอ้โห
นั่นไง
ไม่ได้ผมสอง
บอกให้ลงมาเดี๋ยวตาย เรียบร้อย
หมาหรือ
Eliminated.
พี่เก็บเหรียญไว้หน่อยพี่
เคหนาลูก้า
Pick up my respawn point.
เก็บเหรียญอะ
Thanks.
พี่เคเก็บเหรียญแล้วรีบลงมาเลย
หนาหรือเคหนาลูก้า
แต่นั้นมีใครไหมแก๊ป
ผมได้ชุบได้พี่
มีพี่ตัวเดียว
ผมขึ้นไปยิงไง
เออติดติดกอแล้ว
อีกตัวหนึ่งผมยิงน็อกไปแล้ว
ไว้
เจอละ
นันติมายังกินกิน
ต้องเหรียญบ้างมันต้องเหรียญบ้าง
ความหวังสุดท้าย โอ้ โอ้ยิงไปได้เออสวย
แก๊ปดูผมไว้นะ
เก็บเก็บยังเก็บเหรียญยัง
จวบ
เอ้ยเอ้ยมันอยู่ไหนวะ
โนโยน หลังหลังหลัง
โอ้ยโดน
มาดิมาดิมาดิ
เกิน
อะไรแค่นี้เหรอก็ก็ตายไปดีหนุ่ม
เออ
ตามด้วย
โอ
เออ้
ลงกินเลยฮะผมกินเหรียญให้พี่เก็บเลยพี่
เรียบร้อย ไปเก็บเหรียญผมคิวแล้วไม่มีคนแล้ว
สวยครับ
ค่ะ
ใช้ใช้เปอร์ที่เปอร์
ไปกลับกลับเลยกลับเลยกลับเลย
ผมมีรถอะลงมาเร็วๆลงมาเลย ผมมีหวานใจนะ ผมมีเปิ้ลหวานใจเอาเหรียญมา
มันจุ่มแจ้งนะวะ
เย้ เดี๋ยว
เออไม่มีคนหรอก
มากลางแจ้งไป
ตรงนี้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 เลย
ไปรถมารถมารถ
ลีลี
มารถ
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
สวย
แก๊ปแก๊ปมารถเร็วขึ้นรถ
ยิง
มาขึ้นมา
โล
มีของ
ตอนนี้เจ้าโยนซ้อมยิงไปบ้างยังของทำลายล้างอ่ะ
พร้อมไปแล้วหนึ่งทุ่ม
เป็นไงบ้างเมื่อวาน
ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง
หนึ่ง
channel
ข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถมีคนด้วย
ตอนนี้ต้องการปืนและของ
Marking target location.
ไฟฟ้าของหน้าก่อนอยู่ข้างหน้า
ไป airdrop ดีกว่าวะ
อืม
ต้องดูแล้วว่ามีคนหรือเปล่าเออ
เฮ้ยติด
ที่ผายไปเลย
ต้องดูนะว่ามีคนหรือเปล่า
มี เอ้ยไม่มีว่ะ
ไม่มีเหรอ
ผมขอฟาร์มของหอละกัน
เนี่ยมาฟาร์มเมืองนี้เลย
โอเค ของฟูแล้ว
ผมดูให้ว่ามีคนเปล่า
ลูกซองเอามานี่
มีปืนอะไรบ้างนะโยน
มีอาร์ พีจีใครจะเล่น มี อาร์ พีจีใครจะเล่น
เดี๋ยวพี่เล่นเองละพี่เล่นเองพี่เล่น
ตรงนี้มี perk หวานใจด้วย
ตรงนี้มีกระเป๋าสามใครจะเอา
เอ้ยขอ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  ต้องการกระเป๋าพอดีเลย
Marking target location.
ผมยังไม่มีกระเป๋างั้นงั้นงั้นพี่ให้ให้พี่เมย์ดูต้องเก็บกระเป๋าสามนะผมเอากระเป๋าของพี่ก็ได้
แล้วต้องการกระสุนพลังงานไหมเอ่ย
แถวนี้ไม่มีคนเลยวะ ไปไหนหมดวะ
เนื้อฆ่าไปกันหมดแล้ว
เฮ้ยมีน้ำมันวะ
เออเก็บไว้เอ้ยไอเทมพิเศษปรากฏแล้ว เฮ้ยอยู่อยู่ตรงเราด้วยอยู่ตรงเราด้วย
ไหน
ไปเอาไปเอาเลย
อยู่ใกล้เรา
ไอเทมพิเศษอ่ะ
ไปเอาเลยไปเอาเลย
Marking target location.
ไปเอาเลยไปเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวคน
แล้วก็อยู่ด้านในนู้น
Marking target location.
ไปเลยเดี๋ยวมันจะหายเดี๋ยวคนมาเอา รถไปไหนอะ
ขึ้นรถไหมพี่ขึ้นรถ
ขับรถไปดิขับรถขับรถ
เอารถมาสิรถมาสิ รถมาเลยรถมาเลย
อันหนึ่งพี่ผมไปเอาอยู่ รถไปไหนวะ
อ้าวไว้ไหนล่ะ
จอดไว้เจอละ
เอ้ยขับมาเลยขับมาเลย
ทางมันไปยากว่ะ
ไม่ได้ยากหรอก
ภูเขาโคตรเยอะเดี๋ยวอ้อมก่อนดีกว่า
อ้อมหลังมาอ้อมหลังมา
แก๊ปไปดูด้วยเป็นตัวอะไรแก๊ป
ได้พี่
เป็นเป็นหุ่นยนต์หรือว่า
ถ้าเจอคนก็ผมเอา อาร์ พี จี พร้อมใส่อะพี่
Marking target location.
จังหวะนี้โอเมก้าโดนโอเมก้าโดนมีคนขับรถมาเร็ว
Marking target location.
หุ่นยนต์ว่ะ
ออกไปนะหุ่นยนต์นั่งได้ถ้ามันมีหุ่นยนต์นั่งได้แค่สองคนนะ
ไปเอามาเลยไปเอามาเลย
มันนั่งได้สี่คน มันนั่งได้สี่คน
หุ่นยนต์นะ
สี่เหรอ
สี่สี่มันนั่งได้สี่คน
อ่าโอเคสี่คนใช่ไหม
ได้เวลาโอเมก้าโดนแล้วไง
แต่ตอนแต่
โอเมก้าโลลโอเมก้าโลล
สี่คนตอนเป็นตอนเป็นรถไงแต่ว่า ตอนเป็นเป็นหุ่นอะได้คนเดียว
มีใครมีน้ำมันไหม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ผมมีผมมีน้ำมันผมมีน้ำมัน
หล่อเท่ซะเหลือเกิน
โอเคเยี่ยม เฮ้ย
<laughs> ไปแล้วจ้า
เฮ้ย
เราไปแคมป์ตรงไหนดีเนี่ย
คน เข้าวงดีกว่า
มีอะไรสายลุงด้วยอะ
ไปแคมป์ตรงจานบินไหม
Please head toward Planet Y U F O.
หรือว่าไป แคมป์ตรง ตรงเรือ
Please head toward pirate ship.
ตรงไหนก็ได้พี่ขับหาคนดีกว่าผมว่ามันกว่า
ตายเอาเด้อ
โอ้เหลือทั้ง
ไม่ต้องรีบบวกก็ได้
ทำไมมันอืดๆวะ รถอย่างช้าเลย
ไม่ได้ช้านะมันเหมือนอารมณ์เหมือนคล้ายๆรถบรรทุกกันแหละ
ไอ้ดอกไม้แล้วไอ้ดอกไม้แล้ว
เฮ้ยสามสิบสามกิโลเฮ้ยมันมันขับช้าจังวะ
อ่าเลี้ยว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 
เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไป
เดี๋ยวไปไปข้ามสะพานไปละ
มันเร็ว คันนี้มันเร็วนะช้าตรงไหน
เอาเอาเอาลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
เอา
เฮ้ยเบรกไม่ได้เบรกไม่
เอา
เฮ้ย
อยู่
เรียบร้อยเอามาทำไมเนี่ย
<laughs> ตกน้ำตกน้
มันเบรกไม่ได้อ่ะ
โอ้เจริญจะได้
เอา
เอาเลย
เอาหนะเอารถมาทิ้งไว้
โอ้โหเสียของเลย
ำเสียของ
โอ้
ไม่เจอเจอคนเหรอพี่ตรงไหน อ๋อ
อ่ะยิง นี่
น่าจะให้ผมขับนะเนี่ย
ที่ผัง
แบกจริงๆฮะ แบกเอาแบกเอารถเอาหุ่นมาทิ้ง
อืม
โอ้โหโหย่อไปเลยฮะ
ยากไปแล้ว
โอ้ยิงละ
ทิ้งไม่พอยิงอีก
ขึ้นเรืออะไรขึ้นเรือเลยไปแคมป์บนเรือดีกว่า แคมป์ยาวๆได้เลยบนเรือ บนเรือยังไม่มีคน
โอเมก้า
โอ้
เลสโซน
ไม่เป็นไรรีบขึ้นไปเลย พัดลมขึ้นแล้วก็ขึ้นไปเลยแคมป์ยาวๆบนเรือ
เลือดล้น
ย่า
ขึ้นสู่
สแลมดัง
แอบดังเฉย
ขึ้นสู่แรงค์สแลมดัง
ขึ้นง่าย แต่ซูเปอร์แลมดัง สี่ขั้นหน่อยขึ้นที่ละ กูมีก้าโรนี่
มี airdrop
เรือของไม่ค่อยมีเลย
เขาเอาไปแล้วหมดแล้ว
ลงไปเก็บไอ้ดรอป
โอ้สงสารหุ่นหุ่นยนต์จมน้ำยังมีรูปหุ่นยนต์ขึ้นมาอยู่
airdrop มีคนเก็บไปแล้ว ก็มันอืดจัดเลยอะพี่อยู่ดีแบบ
มันเร็ว
มันสี่คน
มันเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยผมเจอคนพี่ อยู่ด้านนู้น
โอเค ผมเห็นแล้ว
ไหนวะ
ตรงนั้นน่ะด้านนู้นน่ะ
เลขเลขอะไรเลขอะไร เลขอะไร
สามอ่าทิศเอ็นพี่ทิศเอ็น
Please head toward pirate ship. Marking target location.
มันหลบอยู่หลังหิน
สามร้อยสิบพี่สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
ครับอยู่ด้านอีกด้าน
ตรงโอ๊ย ตรงหินก็มีพี่ตรงหินก็มี
เจอคนเหรอแก๊ปขึ้นมาแก๊ปขึ้นมา
เฮ้ยมันยิง
สามร้อยหกสิบ
แก๊ปขึ้นมาเร็ว อ๋อแล้วแก๊ปใช้ไปหวานใจใช่ปะ
รู้ละ
อ๋อมันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ใช่ หลังหินโอ๊ยไปแล้วจ้า
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
มันอยู่บนหินหรือว่ามันอยู่บน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
หลังหินก็มีพี่ตัวหนึ่งหลังหินน่ะ
หลังเห็นเลขอะไร
อ่าทิศเอ็นมันมันน่าจะปา
โอ้
อื้อหือยิงถึงอีกเหรอวะ
ล่อยิงล่อไว้นะเดี๋ยวผมยิงล่อไว้นะเดี๋ยวผมไปชาร์จมัน
มันมันมันบินมาแล้วมันบินมาแล้ว
ไม่เม็ด
ต้องบีบแล้วอ่ะ
มันอยู่ในบ้านนะจะใช้เปิร์กอยู่
คนโคตรเยอะแถวเนี้ยเยอะมาก
โอ้
มันหลบอยู่หลังบ้านอุ้ย
พี่เดี๋ยวคนจะมาเยอะเลยเพราะว่าวงมันบีบมาพี่ระวังด้วย ผมไปดูผมไปดูแล้วคนเยอะมากแถวแถวฝั่งนู้นอะ อย่าออกจากเรือเลยอยู่บนเรือ
ตกใจหมด
อันยังอยู่
อือหือ
โอ้ยพี่แกช่วยด้วย น้องแกช่วยด้วยน้องแกน้องแกมานี่หน่อย
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ลางมาพี่
อ่ะ
อยู่ไหนวะ
แล้วลงไปข้างล่างกันเลย
เอาช่วยช่วย
เลยเหรอ
แกอยู่นี่แกอยู่นี่
มันขึ้นเรือมาเหรอ
อ่ะแล้วลงไปข้างล่างกันเลย
พี่เยช่วยด้วย
โอ้โห เดินมาเดินมาบนเรือเดินมาบนเรือนี่เดินมาบนเรือนี่ เดินมาเร็ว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 
ไม่ถึงจะถึงไหมวะไม่ถึง
น้องแกมาตรงนี้น้องแกมาตรงนี้
Is eliminated.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเก็บเหรียญชุบให้
My respawn point. Thanks.
โอ้โหมันบอกให้ไปชุบข้างล่างว่ะ
อย่าออกจากเรือนะอย่าออกจากเรือนะ ดูคนแถวนี้ให้
ไปชุบตรงตรงโนโยนนะพี่
เราได้เปรียบแล้วเราอยู่บนเรือได้เปรียบ
มีที่ชุบ
บนหินมีคนนะ
ขึ้นเรือเลย
ในเวลาคืนที่
เดี๋ยวหาที่คืนชีพให้ก่อนเนี่ย
แล้วโดนยิงจากไหนกันเนี่ย ยังไม่เห็นใครสักคนเลย
ต้องขึ้นเรือต้องขึ้นเรือแล้วจังหวะนี้
ขึ้นเรือขึ้นเรือเราได้เปรียบอยู่บนเรือ วงบีบมาทางเรือ เอ้ยมันบืนไหม
มีปืน ธนู
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยมันบินขึ้นมาแล้วเหรอได้ยินเสียงอยู่
อ๋อมันมันข้ามมิติมาพี่ อยู่ด้านนู้นน่ะ
ด้านไหนที่ไหน
คิดคิดนู้นนะพี่ด้านนู้น
อ๋อ
นู้นน่ะ
เฮ้ยมันยิงฆ่าให้มันฆ่ากันก่อนก็ได้ อุ้ย มันอยู่บ้านมันอยู่บ้าน S S E นู่นน่ะ
โอเคพี่ผมเห็นละ โอ้ยโดนยิงโดนยิงโอ้โหอย่างคมเลยพี่พี่
ตรงไหน ข้างบนใช่ปะ
คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วยเดี๋ยวมันบินขึ้นมา
เฮ้ยอยู่ของเราโคตรโชคดีอะวงบีบมาทางเราอะ เรารอช้าดีกว่า
มาบนแล้วเหรอ
มันอยู่ล่างมันอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่างหมดเลย
ขึ้นมาข้างบนดิขึ้นมาข้างบน
เรียบร้อย
โอ้
สวย
ตายตาย
อยู่หลังหินหลังหิน ตรงทิศ E ทิศ E หลังหินทิศ E อยู่นู่นด้วยอยู่ตรงทิศร้อยห้าสิบด้วยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบระวัง อย่าขึ้นสูงอย่าขึ้นสูง
รู้ละสไนด์สองดีกว่า
อยู่มีกำแพงอยู่
โอ้เจ็บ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 
อุ้ย
อืมบอกแล้ว
ยิงถึงได้ไง มันยิงถึงได้ไงวะนั่นน่ะ
โคตรคมเลย
ยิงมันยิงคมมากแบบมันนัดเดียวตายเลยอะ
มาเอา perk มาเอา perk นี่ เอ้า
อ้าว
ผมไม่มีที่โล่งให้ฟื้นคืนชีพด้วยนะ พีเคไม่มีที่โล่งเลยอะ
ไม่นะพี่แก๊ปตาย
น้องแก้มมันไม่มีที่โล่งเลยอะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วทิศ
อยู่ข้างล่างเหรอพี่
อ่าอยู่ข้างล่างเต็มเลย
ให้เอาลงไปแล้วพี่หรือว่าไม่ต้องลง
เอ๊ะ พี่เอไม่ใช้ปืนสิบนัดต่อ
มันมันขึ้นมาทางท้ายเรือมันขึ้นมาท้ายเรือมานี่มานี่ มันขึ้นมาท้ายเรือ
โอ้
มันขึ้นมาท้ายเรือเลยเรือ มันอยู่หลังหินท้ายเรืออยู่หลังหินท้ายเรือ
ชุบในบ้านก็ได้พี่ชุบชุบในบ้านนี่ก็ได้
มันอยู่หลังหินท้ายเรือ
โอเคพี่
เฮ้ยวงบีบวงบีบวงวงบีบวงบีบวงบีบ
ผมอยู่ในบ้านแล้วพี่ผมอยู่ในบ้าน อ๋อมันชาร์จเหรอ มันยังไฟกันอยู่ตรงในบ้านนะพี่
วงบีบเข้าหาบ้านว่ะเราเสียเปรียบละอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ผมอยู่ตรงในบ้านเนี่ยพี่
ชุบชุบชุบก่อนได้นะพี่ในในบ้านนะชุบก่อนได้ มันจะได้
ผมบินมาแล้วเนี่ย
เหลืออีกอีกสองตี้อีกสองตี้ ตี้เรากับตี้เขา
เก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน ปืนปืนปืนเอาปืนมา พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง ไปแล้ว
ทางเราได้เปรียบเราอยู่ในวงเขาอยู่ข้างนอกวง เราเราได้เปรียบเรามีเรามีสี่มันมีสาม
มีคนบินลงมาพี่มีคนบินลงมา แตกแตกดาวดาวดาว
สวยสวยสวย
มานี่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 วิ่งมาวิ่งมา
ดาวดาวหมดดาวหมด
ซ้ำเลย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 
สวย ผมไปช่วยผมไปช่วยรอมัน ผมโดน snipe แม่งยิง
อีกคนเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว เอาเอา
ผมอ้อมหลังให้ผมอ้อมหลังให้ แตกหมด
สวย
พี่เคลงคลิปเลยพี่เคลงคลิปเลยพี่ลงคลิปเลย
ผมโดน snipe แม่งยิงแบบไม่ได้เล่นเลย
พี่เคลงคลิปพี่
ในเมื่อได้หุ่นยนต์แล้วเอาไปทิ้งลงน้ำ
เฮ้ย พีเคลงคลิปเลย
พี่เคต้องลงคลิปแล้วล่ะ โคตรสุดโคตรสุด
ในเมื่อได้หุ่นยนต์แล้วเอาไปทิ้งลงน้ำ
ไอ้ที่ลงน้ำ
<laughs>